ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ ทุกคนบางคนก็แบบ เห็นแบบได้เข้ามาใกล้ๆอะไรเงี้ยค่ะบางคนก็ได้แต่อยู่ห่างๆก็จะโบกมือคือเห็นทุกคนแหละ แต่มันไปไม่ถึง ก็บางครั้งก็ รู้สึกถึงความพยายามที่จริงทุกครั้งเลยมันรู้สึกถึงความพยายามของทุกคนที่แบบว่าบางคนมาแล้วก็แค่มือ ก็ยังไม่ได้จับเลยหรือแบบแค่ลายเซ็นก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยก็แบบ ขอบคุณที่แบบ ยังมา แล้วก็วันนี้คิดว่าน้องๆที่นี่นะคะก็คงดีใจมากที่เราแบบเอาของทุกอย่างมาให้คือมันเป็น ของเล็กน้อยมากแต่ว่า เราเป็นคนที่แบบมีครบ32อะ ถ้าเราคิดถึงคนที่เขาต่ำกว่าเราเราจะรู้ว่าเราที่จริงเราโชคดีมาก เราโชคดีจริงๆนะคะที่เกิดมาแล้วครบ แล้วก็ อยากให้ทุกคนจำวันนี้ไว้เพราะว่ามันเป็นวันที่เราแบบได้เอาของ มาให้น้องๆซึ่งเขาไม่มีโอกาสอย่างเราอะค่ะไม่มีโอกาสได้แบบได้เห็นแม้แต่หน้าตัวเองนะคะ แม้แต่หน้าตัวเองเขายังไม่ได้เห็น แม้แต่กระจกก็ยังแบบมองยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่จุดไหนอะไรเงี้ยซึ่งเรามีตรงนี้ก็ อยากให้ทุกคนแบบจำไว้ว่าถ้าเรามีโอกาสอะไรเงี้ยให้พยายามให้โอกาสกับคนที่ไม่มีโอกาส วันนี้มันเหมือนเป็นวันเกิดทุกคนนะคะนี่ก็อยากให้ทุกคนแบบได้บุญกุศลกลับไปจากที่นี่ด้วย นอกจากเราจะได้เจอกันแล้วเราก็ยังได้บุญกลับไปด้วยนะคะแล้วก็ยังได้แบบอิ่มใจกับน้องๆด้วยก็ขอบคุณมากๆของขวัญทุกอย่างนะคะบางคนเอาของรักมาให้นี่ขอบคุณมากก็จะเก็บรักษาอย่างดีดีจริงๆขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวมีของขวัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับ จากกลุ่มแฟนคลับนะครับอันนี้เป็นของขวัญเนี่ยพี่ต่ายเชิญพี่ต่ายเป็นตัวแทนนะครับ ตัวแทนมอบนะครับ